สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกันอีกครั้งนะคะในวิชาเทคโนโลยีการออกแบบและเทคโนโลยีในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 บทที่ 1 เทคโนโลยีเปลี่ยนโลกค่ะ คาบที่แล้วนะคะ นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงของรถยนต์ไฟฟ้า และความสัมพันธ์ระหว่างรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่กับศาสตร์อื่นค่ะ ทำไมถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงของรถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมานะคะ เขาสร้างเขาพัฒนาเพื่อเอารถยนต์ไฟฟ้านะคะมาทดแทนรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศและอีกประเด็นหนึ่งก็คือปริมาณน้ำมันดิบที่กำลังจะหมดไปด้วยนะคะ เขาจึงมีการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมานะคะ โดยการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้านะคะ มีการใช้ความรู้หลากหลายด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์นะคะ เพื่อพัฒนารถยนต์ไฟฟ้านะคะ ให้สามารถตอบสนองความต้องการของเราได้ค่ะ ในคาบนี้นะคะ เราจะมาศึกษาเรื่องผลกระทบของการใช้รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็การประยุกต์ใช้รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่กันค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ คุณครูมีคำถามนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันคิด หรือช่วยกันวิเคราะห์นะคะว่าเมื่อเรานำรถไฟฟ้าแบตเตอรี่มาใช้แล้วนะคะ นักเรียนคิดว่าจะเกิดผลกระทบอย่างไรค่ะ โดยคำถามนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนคิดในเวลา 30 วินาทีนะคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ นักเรียนคงจะได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ คุณครูขอให้นักเรียนเก็บคำตอบไว้ในใจก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูเนื้อหาข้างในกันนะคะ ว่าจะตรงกับที่นักเรียนคิดหรือเปล่า นั่นก็คือเรามาเรียนในหัวข้อผลกระทบของการใช้รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่กันค่ะ โดยนะคะ ผลกระทบของการใช้รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นะคะ ก็จะมีทั้งทางบวกและทางลบต่อเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ ในสไลด์นี้นะคะ เรามาดูผลกระทบต่อเศรษฐกิจกันค่ะ ผลกระทบด้านบวกนะคะ เมื่อมีความต้องการนะคะในการใช้รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่มากขึ้นนะคะ จะทำให้วัตถุดิบนะคะที่ใช้ผลิตแบตเตอรี่มีราคาสูงขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคดเมียม นิกเกิลนะคะ ก็จะมีราคาสูงขึ้น ต่อมานะคะ เกิดอุตสาหกรรมการผลิตประเภทใหม่ทำให้รายได้นะคะ มีการเข้าประเทศมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อมีผลกระทบด้านบวกแล้วใช่ไหมคะ ก็ต้องมีผลกระทบด้านลบตามมา ผลกระทบด้านลบนะคะ ก็คืออุตสาหกรรมน้ำมันนะคะ มีมูลค่าลดลง เพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่เนาะไม่ได้ใช้น้ำมันในการขับเคลื่อนนะคะ ต่อมานะคะ อุตสาหกรรมบางประเภทปิดตัวลง เช่น อุตสาหกรรมการผลิตเครื่องยนต์ดีเซลหรือเบนซินนะคะ ก็จะปิดตัวลงนะ เพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ดังกล่าวนะคะ และประเด็นต่อมาถ้ามีการชาร์จไฟฟ้าพร้อมกันเป็นจำนวนมากนะคะ จะทำให้ผลิตไฟฟ้าไม่ทันค่ะ แล้วก็เกิดไฟฟ้าดับได้ค่ะ หัวข้อต่อมานะคะ ที่เราจะศึกษาก็คือผลกระทบต่อสังคมนะ ผลกระทบด้านบวกค่ะ สุขภาพของประชาชนจะดีขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าการใช้รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ไม่เกิดการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ดีเซลหรือเบนซินนะคะ ก็จะไม่เกิดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์หรือไม่เกิดฝุ่นละอองในอากาศนั่นเองค่ะ สุขภาพของประชาชนก็จะดีขึ้น ต่อมานะความต้องการแรงงานที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ เนื่องจากมีโรงงานอุตสาหกรรมพวกผลิตแบตเตอรี่นะหรือตัวแปลงกระแสไฟฟ้านะคะ ที่ผลิตขึ้นมามากยิ่งขึ้น สนับสนุนการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ค่ะ เมื่อมีผลกระทบด้านบวกแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูผลกระทบด้านลบกันค่ะ ผลกระทบด้านลบนะคะ ก็คือความต้องการด้านแรงงานในอุตสาหกรรมชิ้นส่วนรถยนต์แบบเดิมนะคะ ก็จะลดลง จึงทำให้เราต้องมีการพัฒนาฝีมือแรงงานให้ดีขึ้น ต่อมานะคะ เรามาดูผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมกันบ้างค่ะ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้านบวกนะคะ ก็จะเกิดมลพิษทางอากาศ ฝุ่นละออง แล้วก็เสียงนะคะ ลดลงนะคะ เนื่องจากว่ารถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่เนาะไม่มีการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงดีเซลหรือเบนซินนะคะ ก็จะไม่เกิดมลพิษทางอากาศขึ้น แต่เขามีผลกระทบด้านบวกก็ต้องมีผลกระทบด้านลบค่ะ นั่นก็คืออาจจะมีการผลิตหรือสร้างโรงผลิตไฟฟ้ามากขึ้นนะคะ เพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่เนาะมีความต้องการพลังงานไฟฟ้ามากขึ้น จึงอาจจะมีการผลิตโรงไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น อีกประเด็นหนึ่งนะคะว่าการเกิดขยะอิเล็กทรอนิกส์จากแบตเตอรี่ก็จะมีเพิ่มมากขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าอายุแบตเตอรี่นะคะ ก็จะมีอายุการใช้งานของเขาใช่ไหมคะ เมื่อหมดอายุการใช้งานหรือแบตเตอรี่หมดประสิทธิภาพนะคะ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ขึ้นมานะคะทำให้ลูกเก่าเกิดเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นค่ะ เราจะเห็นได้ว่าผลกระทบของการใช้รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นั้นมีมากมายเลยใช่ไหมคะ ถ้างั้นเราก็ต้องเลือกใช้รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดผลกระทบด้านลบนะคะ เราก็ต้องหาวิธีป้องกันแก้ไขผลกระทบด้านลบที่จะตามมาด้วย เมื่อนักเรียนได้เรียนเรื่องผลกระทบของการใช้รถไฟฟ้าแบตเตอรี่ไปแล้วนะคะ คุณครูจะมีกิจกรรมให้นักเรียนชวนคิดนะว่า นักเรียนลองยกตัวอย่างประเด็นที่ส่งผลกระทบทางด้านบวกและด้านลบ ของการใช้รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่มาคนละ1ประเด็น โดยกิจกรรมนี้คุณครูจะให้เวลาทำนะคะ 30 วินาทีค่ะ คุณครูขอจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ นักเรียนคงจะได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ ถ้างั้นเราไปดูแนวคำตอบของคุณครูกันดีกว่าว่าจะตรงกับที่นักเรียนคิดหรือเปล่า แต่ไม่ตรงกับที่นักเรียนคิดก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าแนวคำตอบนั้นมีได้หลากหลายนะคะ โดยนะคะเมื่อมีการต้องการการใช้รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่มากขึ้น ก็จะทำให้ เกิดอุตสาหกรรมผลิตแบตเตอรี่ขึ้นมานะคะ เพื่อรองรับความต้องการใช้รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่แต่นะคะก็จะเกิดผลกระทบด้านลบ เพราะว่าอุตสาหกรรมการผลิตเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันแบบเดิมนะคะ ก็จะปิดตัวลงนะเพราะว่าความต้องการใช้รถยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนก็จะลดลงด้วย จึงส่งผลให้แรงงานนะคะ เกิดการว่างงานได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลกระทบต่อสังคม แต่เมื่อเรามีมาตรการในการรองรับหรือมีการพัฒนาฝีมือแรงงานให้มากยิ่งขึ้นนะคะ แรงงานดังกล่าวนะคะ ก็จะเกิดการจ้างงานมากขึ้นค่ะ เราจะเห็นได้ว่านะคะ การใช้รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่มีทั้งผลกระทบด้านบวกและด้านลบใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีมาตรการป้องกันแก้ไขผลกระทบด้านลบที่เกิดขึ้นนะคะ โดยการวางมาตรการแล้วก็ หาวิธีการแก้ไขนะคะ ผลกระทบด้านลบที่จะตามมาจากการใช้เทคโนโลยีของเราด้วยค่ะ ต่อมานะคะเรามาเข้าสู่ หัวข้อการประยุกต์ใช้รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่กันก่อนดีกว่าว่า เมื่อเรารู้แล้วว่าผลกระทบด้านบวกของรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่มีอะไรบ้างนะคะ เราก็นำผลกระทบด้านบวกนั้นมาประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีอื่นๆนะคะ ก็เช่นเทคโนโลยี 5G ซอฟต์แวร์อัจฉริยะ เซ็นเซอร์ หรือกล้องนะคะ มาพัฒนาเป็นรถยนต์ไร้คนขับนะคะ โดยรถยนต์ไร้คนขับที่เราพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของเรานะคะ ในการป้องกันปัญหาการจราจรติดขัดนะคะ แล้วก็ ป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ด้วย เพราะว่า ตัวรถยนต์ไร้คนขับนะคะ มีเซ็นเซอร์ใช้ตรวจจับวัตถุหรือว่า สิ่งกีดขวาง ถ้ามีสิ่งกีดขวางมาขวางรถแบบทันทีนะคะ ตัวรถยนต์ไร้คนขับก็จะหยุดนะคะ ก็ไม่เกิดอุบัติเหตุ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็จะมี 2 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือผลกระทบของการใช้รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นะคะ เราจะพบว่ารถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่มีทั้งผลกระทบด้านบวกและด้านลบต่อสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมนะคะ เช่นเมื่อมีความต้องการการใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น จะทำให้เกิดอุตสาหกรรมใหม่ขึ้น แต่อุตสาหกรรมบางประเภทนะคะ อุตสาหกรรมเก่าก็จะเกิดการปิดตัวลงนะคะ แล้วก็เกิดปัญหาการว่างงานได้ค่ะ อีกประเด็นนึงเราได้ศึกษากันในวันนี้ก็คือ การประยุกต์ใช้รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นะคะ เราจะพบว่ามีการนำรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นะคะ มาประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 5G ซอฟต์แวร์อัจฉริยะ เซ็นเซอร์นะคะ เพื่อพัฒนาเป็นรถยนต์ไร้คนขับนะ ตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะคะ แก้ปัญหาจราจร ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ คาบนี้นะคะ คุณครูขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวคาบหน้าเรามาต่อกันว่าจะเจอเทคโนโลยีอะไรนะคะ ที่เป็นเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ